หยุดโอนครับหยุดโอนก็เท่ากับเราเนี่ยหยุด สนับสนุน อลัชชีนะ เพราะถ้าเราชาวพุทธเนี่ย โอน คือการปักหมุดหาเงินคือว่าภาษาบ้านเขาเอิ้นว่าหากินง่ายโพด มันหากินง่ายโพดทั้งที่วินัยบัญญัติเนี่ยไม่ได้บัญญัติให้ คือการปักหมุดเนี่ย กิจกรรมของเศรษฐีหัวล้านในบ้านเราเราต้องยอมรับความจริงว่าเขาปักหมุดกันเป็นอาชีพ เขาหากันเป็นอาชีพครับแต่ถ้าเราชาวพุทธจะหยุดโอนเนี่ยครับ ถ้าหยุดโอน เราเอาโอเคละเรามีความจำเป็นอย่างยิ่งว่าคิดว่าพระสงฆ์องค์สามเณรท่าน ก็ถวายท่านที่วัดครับ ไอการโอนนี่แหละมันคือจุดอ่อนที่ทำมันคือ ช่องโหว่ที่ทำให้อารัชชีเกิดขึ้นมาแล้วก็ อาศัยปักหมุดหาเงินในทางพระพุทธศาสนาจนร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีเจริญพรโยมแจง มั่งมีเป็นเศรษฐีร่ำรวยกัน ขนเงินขนทองไปสร้างบ้านให้ลูกให้เมียให้ญาติสนิทมิตรสหายสารโลหิตก็เกิดจากการโอน มันไม่มีกระบวนการตรวจสอบที่เป็นรูปธรรมไม่มีกระบวนการตรวจสอบที่เข้มแข็งครับ แต่ถ้าตราบใดเรายังเห็นการปักหมุดแล้วเราโอนโอนโอนเนี่ยตรงเนี้ยมันคือจริงๆศาสนาเนี่ยมันพระภิกษุสามเณรเนี่ย วินัยบัญญัติไม่ได้ให้รับเงินนะไม่ใช่บวชหาเงินกันนะครับ เราอย่าคิดว่าการเงินของท่านซื้อบุญครับเพราะอะไร เพราะวินัยบัญญัติไม่ให้พระรับเงินครับไม่ให้ภิกษุรับเงินแล้วทีนี้การกระทำของคนพวกนี้มันก็เลยทำให้ภาพลักษณ์ของ พระภิกษุเสียหาย พระภิกษุต้องเป็นไปเพื่อการขัดเกลาเบาบางกิเลสครับไม่ได้เป็นไปเพื่อการปักหมุดหาเงิน แต่ถ้าเราดูดีๆถ้าเราไม่หยุดนี่หยุดที่เขาไม่ได้หยุดที่เราหยุดที่ท่านทั้งหลายนี่ท่านผู้เจริญทั้งหลายหยุดที่เรา อย่าโอนครับถ้าเราหยุดกันศาสนาเราก็ไปรอดครับ ถ้าคุณโอนเท่ากับคุณให้คุณกลายเป็นสนับสนุนอลัชชี บิดเบือนคำสอนพระพุทธเจ้าพระสัทธรรมไม่ตั้งอยู่เพราะเราโอนนี่แหละ การตั้งอยู่แห่งพระสัทธรรมไม่ตั้งอยู่ไม่ได้เพราะเราโอนสุดท้ายก็บิดเบือนคำสอนพระพุทธเจ้า อย่าโอนครับเราก็ต้องเป็นชาวพุทธมีกาลามสูตรหัดสงสัยบ้างว่า พระพุทธเจ้าให้แบบนี้เหรอบวชมาต้องมาบวชปักหมุดหาเงินกันแบบนี้เหรอมันก็ต้องสงสัยกันบ้าง ถ้าศาสนาเป็นไปจริงๆแล้วอาตมาก็รู้นะว่าทุกวันนี้พระสงฆ์องค์สามเณรนะมันน้อยลง มันน้อยลงแต่คนที่เข้ามาปักหมุดหาเงินกันพวกนี้ มันทำลายพระสงฆ์องค์สามเณรที่เขา ครูบาอาจารย์ที่เขาอยู่วัดเนี่ย ตามหลักของความจริงเนี่ย ถ้าปรับแก้ตรง หวงวัดนี่ได้ มันก็ดูดีขึ้นนั่นแหละ แต่พูดถึงว่าเรื่อง ที่มันทำให้เสียหายอยู่ทุกวันนี้ก็คือเรื่องโอนครับ เราโอนกันจน โอ้โหจนเขารวยกันครับจนกลายเป็นช่องทางหลายคนมุ่งเข้ามาบวชนี่กลายเป็น ตั้งตนเป็นครูบาอาจารย์ตั้งตนสอนในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าตัวเองรู้ไป คือมันหยุดอะไรหยุดได้หมดแหละคนนั้นสอนว่าให้หยุดอันนั้นหยุดอันนี้หยุดอันโน้น พระพุทธองค์บอกให้หยุดรับเงินครับ หยุดให้มันได้สิ แล้วทุกวันนี้บอกให้หยุดอ่านตำรา โอ้โห หยุดรับเงินเนี่ยหยุดให้ได้ครับ ไอ้ง่ายที่สุดหยุดรับเงินเนี่ยครับ อย่าไปคิดเลยว่าจะหยุดตรงนั้นหยุดตรงนี้หยุดตรงโน้นมันหยุดไม่ได้หรอกคุณหยุดรับเงินแล้วชาวบ้านชาวช่องทั้งหลายชาวพุทธหยุดโอนครับ หยุดโอนอย่าอ่อนไหวหลายเห็นเลขบัญชีหลวงพ่อหลวงตาทั้งหลายนี่หยุดโอน เจริญพรสุพจน์ หยุดโอนเท่านั้นแหละศาสนาเราก็รอดครับ ไม่ใช่ว่าโอ้แต่ละวัน สรรหาคอนเทนต์ บางคนนี่นะแค่จะเดินทางนี่นะครับก็ยังปักหมุดหาเงินเลย ค่าน้ำมันรถ ป๊าดมันเอาทุกทางจริงๆอ่ะ คือเหมือนกับศาสนาเป็นไปเพื่อหาเงินมันเป้าหมายศาสนามันไม่ใช่หาเงินนะ น่าเกลียด น่าเกลียดศึกษาพระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าศึกษากันยังไงกลายเป็นศาสนา ที่เป็นไปเพื่อเงินเพื่อทอง พระพุทธองค์สอนให้ ทิ้งเงินทิ้งทองไม่ให้เป็นผู้มักมากในเงินในทองไม่ใช่ว่ามาหลงไหลได้ปลื้มอยู่กับเงินกับทอง ไม่เลยทุกวันนี้นะ บางทีเรา มันก็อยู่ที่โยมศึกษาคำสอนพระพุทธเจ้าบ้างฟังพระสงฆ์องค์สามเณรที่ท่านเตือนสติบ้าง ถ้าพระเณรเตือนสติไม่ได้แล้วแล้วใครจะเตือนล่ะโยมเอ้ย ศาสนาพุทธเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปเพื่อการปัญหาคือเขาบางคนเนี่ยเขาหาเขาปักหมุดหากัน จนสร้างบ้านให้ลูกให้เมียเขา ธุรกิจลูกเมียเขาเนี่ยถึงแม้จะยังไงมันก็ล้มไม่ได้เพราะอะไรมันมีเงินบริจาคของเราอยู่ มีเงินบริจาคของชาวพุทธนี่ ชาวพุทธเราก็ต้องไปดูว่าภิกษุมันรับเงินรับทองได้จริงหรือเปล่าคนที่รับเงินรับทองพระองค์บอกไม่ใช่ภิกษุในธรรมวินัย เงินของท่านซื้อบุญไม่ได้หรอกมันเป็นการสร้างอลัชชีทำลายศาสนาทำลายภาพลักษณ์ศาสนาเฉยๆ พระสงฆ์องค์สามเณรที่มักน้อยสันโดษก็มีอยู่มากอยู่หรอกในบ้านเราน่ะนะ ถ้าเราจะไปทำบุญกับวัดวาโน่นนี่นั่นก็ไปทำเถอะทุกวันนี้มันไม่เหลือหรอกภาพลักษณ์พระนักปฏิบัติปฏิบัติอะไรมันจะหิวเงินปฏิบัติขัดเกลามันก็ต้องเป็นไปเพื่อความมักน้อยสันโดษ ทุกวันนี้เน้นสร้างวัตถุจังหวัดเชียงใหม่ครับ ปีที่แล้วหาวัดใหญ่ๆยังหาพระที่จะจำพรรษาไม่มีเลย เพราะอะไร เพราะคนก็บวชน้อยลง แล้วญาติโยมก็มุ่งเอาเงินเอาทองไปถมให้กับลัทธิ พระสงฆ์องค์สามเณรก็ไม่ฝึกฝนตัวเองให้เป็นนักพูดนักเจรจาปราศัยก็เป็นประมาณนี้ เราหยุดโอนแค่อย่างเดียวครับปักหมุดเลขบัญชีทั้งหลายเนี่ย พวกนี้แหละทำลายศาสนา พวกปักหมุดนี่มัน เราก็ต้องไปดูว่าศาสนาเราเนี่ยเป็นไปเพื่อหาเงินเหรอ มันไม่ใช่ครับ ดูแล้วเพราะอะไรเพราะเขาเห็นช่องทางการหากิน พระอาจารย์พระพุทธเจ้าไม่เคยกล่าวผิดมีคำนี้โดยตรงในพระไตรปิฎกแบบที่เป็นความหมายตรงๆเลยไหมครับคำไหนอ่ะ คำไหนคุณโยม เรื่องรับเงินรับทองเนี่ยเหรอ มีอยู่ในพระไตรปิฎกเรื่องถ้าเรื่องรับเงินรับทองเนี่ยตรงๆเลย ไปดูเรื่องของพระอุปนันทศากยบุตรนะ พระไตรปิฎกพิมพ์คำว่าอุปนันทศากยบุตร อุปนันทศากยบุตร อ๋อ พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ไม่กล่าวผิดอยู่แล้วครับ และไม่กล่าวคำสองด้วย เพราะอะไรครับเพราะบารมีพระองค์ถึงพร้อมครับ เขาเรียกว่าเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งแล้วครับ เป็นผู้ตื่นเป็นผู้มีสติสมบูรณ์ ฉะนั้นในการที่พระพุทธเจ้าจะกล่าวผิดย่อมไม่มีอยู่แล้วครับ ไม่มี ไม่มีไม่มีครับ พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าโยมนั้นระวังตรงเนี้ยระวังวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยในใจเรานะ แต่สิ่งสำคัญณเวลานี้นี่อยากจะถามคุณญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายนี่ ท่านคิดยังไงกับการโอนนี่ ถ้าเราไม่หยุดโอนเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะพุทธศาสนาของเรามีแต่จะพังกับพัง ภาพลักษณ์พระสงฆ์องค์สามเณรศาสนามันไม่ใช่ศาสนา ศาสนาเป็นของฟรีนะครับ <laughs> ไม่ใช่ของให้ใครหาเงิน ไม่ใช่ของให้ใครหาเงินแต่ทุกวันนี้ทำไมหากันโครมโครมโครม ปักหมุดกันโครมโครมแล้วไม่มียางอายกันด้วย เห็นการปักหมุดแล้วโอ้ยเห็นแล้วท้อถอยใหญ่เพราะเขาหาเขาปักหมุดแล้วเขาได้ไง เขาได้เขาจนรวยอ่ะ ก็คิดดูสิ ถ้าหากเราสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายเนี่ยตามเขาตามแบบเนี้ย มีแต่โอนกับโอนกัน ก็เกิดอลัชชีอยู่ล่ำไป ทั้งที่ศาสนาพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ขอข้าวแกงกับน้ำแค่นั้นแหละไม่ใช่ขอเงินขอทองหรอก มันมีที่ไหนขอทานที่ไหนขอข้าวขอแกงแล้วยังจะต้องขอเงินขอทองอีก ภิกษุก็คือขอทานอาชีพของท่านนะ สัมมาชีวะของภิกษุมีแค่บิณฑบาตหรือขอครับ ไม่ใช่ขอเงินขอทองนะ เดี๋ยวนี้ปักหมุดกันอย่างอาตมานี่ก็ ปักหมุดนะปักหมุดหลาเลย ถามว่าเอา40ท่านที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ที่ง่ายๆเนี่ยช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปว่าอย่าโอนครับ <coughs> ท่านอย่าพากันโอน พระพุทธเจ้าศาสนาเป็นของฟรีศาสนาไม่ใช่เรื่องของเงินของทองหรอก ถ้าตราบใดที่เรายังโอนอยู่บอกได้คำเดียวว่าพระพุทธศาสนาของเราภาพยิ่งเสียหายไป มันเป็นกลายเป็นพระสงฆ์องค์สามเณรกลายเป็นว่าแทนที่จะลดขัดเกลาเบาบางกิเลสมีความอยากในเงินในทองน้อยลง ไม่ บางกลุ่มทำเป็นโอ้ยหากันแบบเอาเป็นเอาตายหากันปักหมุดกันเอาเป็นเอาตาย จะกินจะขี้จะเยี่ยวมันรู้ปักหมุดหมด ปักหมุดทุกอย่างจะเดินทางจะอะไรก็ตามปักหมุดกันหมดโอ้ยทุกวันนี้ความไม่มียางอายของคนนี่เนาะ มันก็ถึงที่สุดแล้วล่ะจะไม่รู้จะพูดยังไง ไม่อายก็ไม่อายโพดไม่อายเกิน ไม่เคยพบเคยเจอยุคไหนที่ คนหัวโล้นห่มเหลืองจะหน้าด้านครับเท่ากับยุคนี้ไม่มีอีกแล้ว การปักหมุดเลขบัญชีนี่ก่อนหน้านี้ครูบาอาจารย์เขามีโซเชียลมาตั้งแต่อาตมาบวชพระอยู่นั่นตั้งแต่บวชธรรมยุทธ์ ถามว่าเคยปักหมุดกันไหมหือ ครูบาอาจารย์ซีเรียสมากนะเรื่องนี้ทุกวันนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะสังคมภิกษุกลายเป็นหน้าด้านกว่าที่เราคิดอีก เห็นแล้วหน้าด้านนะปักหมุดกัน ไม่มีหรอกพระผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ไม่ได้ปักก็มีอยู่บางกลุ่มเอาเนาะไอ้แง่ หากันจนเอาเป็นเอาตายหากันจนรวยอู้ยตายแล้วเห็นแล้วยังอยากจะบอกว่า ศาสนาเรามันเป็นมันวิวัฒนาการไปในทางทิศทางที่ชั่วไปแล้ว พระพุทธองค์บอกว่าไม่ใช่กิจของสมณะนะการปักหมุดหาเงินหาทองเนี่ยเราลดความหน้าด้านลงบ้างก็ดีเหมือนกันนะ ถ้าเราจะมาปักหมุดหาเงินหาทองมาอาศัยผ้าเหลืองของพระพุทธเจ้า แล้วไม่ยอมลดความหน้าด้านลงบ้างมันก็ไม่ใช่ เท่าที่ดูยิ่งดูยิ่งโอ้ยิ่งหน้าด้านยิ่งหน้าดูไม่ได้อะ ไม่รู้จะใช้คำไหนเพราะว่าด้านทนเหลือเกิน ทั้งที่วินัยบัญญัติก็ไม่อนุญาตให้พระรับเงินรับทองนะ สังคมกลับไปยอมรับกลับไปปกป้องอรัชชีกลับไปเอออห่อหมก ธรรมะไม่มีมีแต่วินัยบัญญัติเป็นแบบนี้ไปตินินทาใครอ่ะไม่ได้ติไปติใครอ่ะ วินัยบัญญัติเป็นแบบนี้ จริงๆศาสนาเนี่ยไม่ศาสนาเป็นของฟรีครับโยมต้องเข้าใจหลักศาสนาเป็นของฟรีนะ จะไปตีใครอ่ะ อย่าเดือดร้อนดิ ไอ้พวกไหนที่มันมาปักหมุดหาเงินในพวกนี้มันหน้าด้านทั้งนั้นเนี่ยหน้าหนา หน้าไม่มียางอาย45 พรรษาพระองค์ให้ฟรีไม่มีหรอกพระองค์จะมาโอ้ยชวนอานนท์เอ้ยเราวันนี้ไปหาของเงินจากอนาถบิณฑิกาเศรษฐีนี่ อันนี้เศรษฐีหัวล้านในสมัยนี้กับบิดเบือนคำสอนพระพุทธเจ้าหาเงินหาทองกันแบบหน้าด้านๆนะ หน้าหนา คุณเห็นความหน้าด้านของเรื่องนี้ ขยับยังปักหมุดเลย คือมันสะดุ้งตื่นเนี่ยคือการปักหมุดอย่างเนี้ยเขาหากันมาตลอดนะ ก็เลยอยากจะถามว่าท่านคิดยังไงสัตว์คิดว่าศาสนาเนี่ยเป็นไปเพื่ออะไร เพื่อหาเงินเนี่ยนะ มันไม่ใช่นะครับ คือเราไม่สามารถหยุดเศรษฐีหัวล้านได้หรอกถ้าตราบใดที่พวกท่านทั้งหลายยังโอนกันอยู่ ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยครับเป็นไปได้ไหม เศรษฐีหัวล้านเขาไม่ได้แคร์อยู่แล้วครับเขาบวชมาหาเงินกันอยู่แล้ว ถ้าเอาตามธรรมตามวินัยจริงๆเศรษฐีหัวล้านพวกเนี้ย มันก็ไม่ใช่ภิกษุในธรรมวินัยอะ ภิกษุในธรรมวินัยที่ไหนมันจะมาหาเงินขนาดนั้นไม่มี หน้าด้าน หน้าหนาใช่ไม่ใช่ คุณโยมลองเมนมาสิว่าภิกษุรับเงินรับทองในความคิดคุณนะ รับได้ไหม วินัยบัญญัติเขาบอกไม่ให้รับนะครับมันไม่ใช่ว่าเราจะเอาถูกใจนะ ทุกวันนี้ไอ้พวกปักหมุดหาเงินมันทำลายภาพลักษณ์พระศาสนาศาสนาเป็นของฟรีครับ ศาสนาไม่ใช่ว่าเป็นไปเพื่อเงินเป็นไปเพื่อทองนะคุณโยมทั้งแอปสองแอปนี่ช่วยเมนมาหน่อย ว่าคิดยังไงกับพวกรับเงินรับทอง พวกปักหมุดหาเงินหาทอง มันคิดดีไม่ได้เลยนะเพราะอะไรวินัยบัญญัติเขาไม่ได้ให้รับครับ แต่ถามว่าทำไมจึงปักหมุดกันไอ้ญาติโยมเขาถวายคือ หน้าด้านลงน้อยน้อยหน่อยมันก็ดี ญาติโยมเขาอาจจะเห็นหน้าเห็นตาถวายหลวงพ่อพอได้ค่าน้ำมูกน้ำมัน อันนี้จะ มันก็ไม่เกินไปนะ แต่อันนี้ตั้งหน้าตั้งตาปักหมุดแล้วขนเงินขนทองไปสร้างบ้านให้ลูกให้เมีย มันมีมาแต่ในอดีตครับ <coughs> คำถามคืออาตมาแค่อยากจะถามว่าสรุปศาสนาเราเนี่ยเป็นไปเพื่อ หาเงินหาทองเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียกันหรือเปล่า ใช่ไม่ใช่ ใช่ไหม มันก็เลยดูแปลกๆอ่ะ ถ้าเราหยุดถ้าเราสาธุชนหยุดโอนเนี่ยเราจะช่วยพระศาสนาได้เยอะเลย มันจะช่วยให้ลูกหลานของเราเนี่ยไม่ต้องมาตกอยู่ในสภาพที่ว่ากลายเป็นศาสนากลาย อีก4 ปี 5 ปีเนี่ยกลายเป็นสัตธรรมปฏิรูปคนจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพระภิกษุนี่ห้ามรับเงินรับทอง คนก็จะมองว่าบวชเข้ามาก็จะมีแต่เสีย สมัยพุทธกาลแม่เจ้าชายทั้งหลายเนี่ยบวชเข้ามาในศาสนาเขาทิ้งหมดนะเครื่องเพชรเครื่องพลอยเครื่องทรงทั้งหลายเขาทิ้งหมด ในแอปแดง70 กว่าท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคุณโยมที่เข้ามาแอบดูก็ตามแต่ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย คุณเคยสงสัยไหมทำไมสมัยพุทธกาลเจ้าชายทั้งหลายนี่เขาจึงทิ้งหมดเครื่องเพชรเครื่องพลอยทั้งเงินทั้งทองทั้งราชรถ เขาทิ้งหมดแต่ในบ้านเราเนี่ยอู้หากัน ทุกวันนี้ปัก ลำพังอยู่ที่วัดญาติโยมเข้าไปหาถวาย ยังพอที่จะหาคำอธิบายได้อยู่นะ แต่นี่ตั้งหน้าตั้งตาใช้สื่อโซเชียลปักหมุดหาเงินกัน แล้ววินัยบัญญัติท่านก็บอกอยู่แล้วว่าการรับเงินรับทองไม่ใช่กิจของสมณะครับ คือแต่ในบ้านเราเหมือนไม่เอาคำพระศาสดา แล้วเราก็บอกว่าตัวเองเป็นชาวพุทธ แต่ชาวพุทธอะไรไม่เอาคำพระศาสดา พระพุทธเจ้าบอกว่าห้ามรับเงินรับทองแต่เรา ก็รู้ว่าภิกษุรับเงินรับทองไม่ได้เราก็โอนกันจัง หรือยังไง หรือถ้ายอมรับได้อาตมาก็จะเปลี่ยนท่าที เปลี่ยนเป็นไม่เอาละวินัยบัญญัติเอาเงินกันดีกว่าหรือยังไง ใช่ไม่ใช่ มันไม่ใช่นะเราต้องเอาวินัยบัญญัติเราจะกราบอะไรในตัวเขาอะถ้าไม่กราบวินัยบัญญัติอะ ไม่มีธรรมไม่มีวินัยมันจะกราบยังไงแล้วบางคนนี่มาบอกว่าอาตมาไม่มีธรรม มันไม่ใช่นี่แหละธรรมะของพระพุทธเจ้าธรรมะทานของพระพุทธเจ้าจริงๆไม่ใช่ทานเงินทานทอง วินัยก็คือพูดเรื่องของอะไร <coughs> พูดเรื่องของวินัยบัญญัติ เนี่ยธรรมะไม่มีมีแต่นินทาคนอื่นบวชมาไม่นานเองคิดดียากคิดลบง่ายแค่อ้างพระพุทธ ศาสนาพุทธไม่อ้างพระพุทธจะไปอ้างใครอะไปอ้างใครอะ เนี่ย ธรรมะไม่มีก็เนี่ยพูดเรื่องธรรมะอยู่นี่ไงไอ้พวกบวชหาเงินหาทองมันมีธรรมะ ไอ้พวกปักหมุดหาเงินหาทองอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามีธรรมมีวินัยเหรอ แสดงว่าชาวพุทธในประเทศไทยนี่โอ้ไปไกลแล้วหลุดโลกเลยอะ มีคนบอกว่าศาสนาก็แค่นิทานของพราหมณ์ท่านจะจริงใจจริงจังไปทำไมท่านก็หาเงินให้เยอะๆรวยๆสึกออกมา ได้ผัวได้เมียแบบแพรรี่ไง อันนี้ขอโทษนะโยมนะ ไปกล่าวตู่ท่านทำไมอ่ะ ตอนเขาบวชเขาก็ปฏิบัติดีนะ น่าอายนะ เขารวยตอนเขาสึกนะ เบาได้เบานะท่านไม่เบาเบาทำไมอ่ะ การเทศนาเป็นหน้าที่ของพระสงฆ์องค์สามเณรจะไปเบาทำไม ธรรมะไม่มีดีแต่เสียดสีชาวบ้านแสงระวีสีตัง อาตมาไปพูดถึงใคร ก็เนี่ยเป็นพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆวินัยบัญญัติท่านตรัสไว้อย่างนี้จริงๆภิกษุในธรรมวินัยนี้ไม่รับเงินรับทองแล้วจะให้พูดว่าไงอ่ะ โอ้ย หลวงพี่เบาได้เบานะท่าน แล้วผมถามหลวงพี่หน่อยวินัยบัญญัติท่านบัญญัติไว้อย่างนี้หรือเปล่า ค่อยก็นึกว่าอะไรเนี่ย ดูหน้าตาเขา โอ้เยี่ยมชมบ้านหุ่นเหล็กจังหวัดอ่างทอง คือหลวงพี่ อันเนี้ยที่ผมพูดนี่ใช่วินัยบัญญัติหรือเปล่า ถามเนี่ยท่านขึ้นมาอธิบายหน่อยได้ไหม ขึ้นมาอธิบายหน่อยได้ไหมเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะครับอย่าเพิ่งไปนะครับ ไอ้เบาเนี่ยผมไม่เบาอยู่แล้วครับวินัยบัญญัติเป็นแบบนี้ครับภิกษุในธรรมวินัยนี้ไม่รับซึ่งเงินซึ่งทองครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะครับผมให้ขึ้นเลย ผมจะถามว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยเป็นวินัยบัญญัติหรือเปล่า ขอขึ้นมาเลยครับไหนอะอยู่ไหนอะ ขอขึ้นมาไหนไหนนี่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 เชิญเลยอ่ะขึ้นนะขึ้นนะ ขึ้นนะหลวงพี่ ขึ้นนะ ผมรออยู่นะ ขึ้นนะครับเนี่ยไอ้เบาได้เบานะท่านเนี่ยขึ้นนะขึ้นมาเร็ว อย่าตาขาวครับ ผมถามหน่อยครับภิกษุในธรรมวินัยนี้รับเงินรับทองได้หรือเปล่าผมถามท่าน ท่านขึ้นมาอธิบายสิครับ ขึ้นสิครับ ท่านดูผมอยู่ขึ้นสิ ให้โยมเขาได้รู้ว่าคุณภาพพระภิกษุในยุคปัจจุบันคืออะไรวินัยบัญญัติเขาตัดไว้อย่างนี้ผมก็พูดตามวินัยบัญญัติการเทศนาเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของพระสงฆ์องค์สามเณร ผมกำลังสร้างกุศล นั่นก็คือบุญกิริยาวัตถุ10ประการธรรมเทศนาไมบุญสำเร็จด้วยการแสดงพระสัทธรรมเทศนา แล้วก็เตือนญาติโยมโยมเอ้ย หยุดโอน มันผิดตรงไหนอะครับเพราะธรรมพระวินัยบัญญัติท่านก็บอกว่าภิกษุในธรรมวินัยนี้ไม่รับซึ่งเงินซึ่งทองใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่อย่าเพิ่งไปเด้ ขึ้นมาหน่อยครับเห็นหน้าเห็นตาแล้วเนี่ย ไหนอะ ไอ้อัลลาด คือท่านต้องกล้าๆนะครับเพราะว่าเราเป็นสิทธถาคตอ่ะ คือเราเป็นสิทธถาคตท่านต้องกล้านะครับเนี่ยตัวท่านน่ะหน้าตาท่านน่ะ เนี่ยหน้าตาท่านน่ะเคว้งคว้างและเดียวดายทุกขณะโอ้โหแคปชั่น ท่านเคว้งคว้างท่านเดียวดาย แปลว่าอารมณ์ณเวลานี้ท่านกำลังคิดถึงใครอยู่อ่ะ โอ้โห โน่นน่ะ เกาะลอยศรีราชาชลบุรี โอ้โหหน้าตา ใช้ได้เลยนะ ก็เพราะมีคุณภาพแบบท่านเนี่ย พระศาสนาจึงไม่เจริญ ก็มันไม่มีเงินเที่ยวใช่ไหมล่ะ ดู แม่ คือพูดตามจริงนะท่านขึ้นมาอธิบายได้นะ อย่าบอกนะเนี่ยที่ถ่ายรูปคู่ในคู่ขา เห็นท่านเนี่ย ไม่มีหรอกในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยไอ้ต้นเงินแบบนี้ไม่มีครับ ผมเคยปะทะกับท่านหลายรอบแล้วนะท่านทำไมไม่กล้าขึ้นนะ ทำไมไม่กล้าขึ้นนะ ก็เพราะมันมีคนบวชหวงวัดหวงวาแบบพวกท่านศาสนาจึงไม่เจริญแล้วทำบุญกับอลัชชีประเภทเนี้ยถามหน่อยว่ามันจะทำให้ศาสนาเรารุ่งเรืองยังไง ค่อยถามหน่อย พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยภิกษุในธรรมวินัยไม่รับเงินรับทองใช่ไม่ใช่ เนี่ยพระองค์ตัดเรื่อง ของโกศยวัคสิกขาบทที่8เรื่องของอุปนันทสักยบุตร พระองค์บอกว่าการรับเงินรับทองไม่ใช่กิจของสงฆ์นะ อันนี้ คำว่ากระเทยคืออะไรอ่ะบันดา บันดาในความหมายเนี่ย อาตมาก็ไม่กล้าตัดสินนะ มันเป็นเรื่องของวินัยบัญญัติครับที่เราก็ต้องเรียนรู้ให้ เกิดเราไปพูดเนี่ย แต่ในความเชื่ออาตมานั้นมองว่าถ้าเขาบวชแล้วเขาสำรวมได้นี่ มันก็บวชได้นะแต่ถ้าบันดาเนี่ย มันในความหมายคือเพศไม่ชัดเจน เพศไม่ชัดเจน แต่ถ้าโดยวินัยบัญญัติเอ้าไปไหนอ่ะ อย่าไปดิ โอ้ยร่มรื่นสปายะแต่ไปเที่ยวอยู่โน่นน่ะ ไปเที่ยวศรีราชาเงินกฐินผ้าป่าก็เก็บไว้เที่ยวนี่แหละ นี่ โอ้ย คือท่านขึ้นมาได้นะผมมองว่าท่านอย่าตาขาวสิครับ ท่านก็ขึ้นมาอธิบายเราเป็นศิษย์ตถาคตอ่ะ ท่านขึ้นมาเลยครับเจริญพุทธมนต์ อำเภอ อย่าใช้คำว่าคณะสงฆ์เลยครับ สงฆ์คือมรรคสี่ผลสี่ครับอย่างท่านอย่าเรียกว่าตัวเองเป็นสงฆ์เลยถ้ารับเงินรับทองอยู่ไม่ใช่ภิกษุในธรรมวินัย เป็นแค่หัวโล้นห่มเหลืองแล้วก็อาศัยพระธรรมพระวินัยหาเงินหาทองเท่านั้นเองผมพูดตามเนี้ย ท่านก็เป็นได้แค่หัวโล้นห่มเหลืองครับถ้าท่านยังรับเงินรับทองก็เพราะภิกษุพระองค์จำแนกเอาไว้นี่ ถ้าภิกษุในทางพระพุทธศาสนาก็เป็นก็ภิกษุคือผู้ปฏิบัติตามพระธรรมพระวินัย แต่ถ้าเราบวชมาหาเงินเที่ยวศรีราชา <laughs> เที่ยวตรงนั้นตรงนี้โอ้ยอันนี้ไม่ใช่แล้วครับหลวงพี่หลวงพี่อย่าไปหาเลย ครูบา อย่าไปหาเลยน้องเลย พูดจริงๆถ้าไม่มีศีลก็สึกไปเถอะถ้าอยากได้เงินได้ทองก็สึกไปหามีเท่านั้นเอง พูดตามเนี้ย <laughs> เห็นหลายรอบแล้วนะเข้ามาเมนเบาได้เบานะท่านเบาทำไมอ่ะ แสดงธรรมตามความเป็นจริงเบาทำไมถามว่าผมกลัวไหมหือ ยิ่งแล้วถ้าอย่างพวกท่านเนี่ยพวกท่านโต้ผมไม่ได้หรอก ขอให้มาเลยผมรออยู่ คือผมนี่อยู่บ้านเลขที่944นะ อยู่อำเภอเอราวัณมาติดต่อเจ้าหน้าอำเภอได้เลยว่าผมอยู่ไหน เขารู้ครับ แล้วถามว่าผมกลัวไหมคือถ้ากลัวผมไม่พูดขนาดนี้ครับ ไม่พูดขนาดนี้ครับถ้าผมพูดขนาดนี้แปลว่าผมกลัวไม่กลัวเลยวินัยบัญญัติเป็นแบบนี้ฮะ แล้วผมก็พูดตามพระไตรปิฎกเลย ภิกษุในธรรมวินัยเนี่ยพระองค์บอกว่าการรับเงินรับทองไม่ใช่กิจของสมณะนะ ใช่ไม่ใช่ ท่านน่ะต้องกล้าขึ้นมาพูดครับไม่ใช่ว่าท่านมาเมนละมุดหัวครับ อย่าทำตัวเป็นเต่าหดหัวดิ ผมชอบนะท่านนะท่านมา 2-3 รอบผมท้าท่านขึ้น 2-3 รอบท่านก็ไม่ขึ้น ใช่ไม่ใช่ อย่าหดครับ ไม่ต้องมาในนี้เลยครับมาหาผมที่นี่เลยก็ได้ คือขนมาเลยผมไม่ได้กลัวท่านแม้แต่นิดเดียวสึกผมก็ยังไม่ได้กลัวเลยเพราะอะไรผมไม่ได้บวชเอาวัดเอาวาไม่ได้บวชหาเงินเหมือนพวกท่าน สิ่งที่ผมอยากจะพูดเนี่ยก็คือผมจะพูดเรื่องเนี้ย เพราะทุกวันนี้มันเหลวแหลกจนมันเข้าข่ายหลอกลวงญาติโยมนะไอการรับเงินรับทองไอการปักหมุดหาเงินหาทอง เพราะวินัยบัญญัติเขาบอกว่าภิกษุในธรรมวินัยนี้ไม่รับเงินรับทอง เนี่ยพระองค์บัญญัติต้นบัญญัติก็คือพระอุปนันทศากยบุตรพระองค์ตำหนิติเตียนพระอุปนันทศากยบุตรว่าดูกระโมฆะบุรุษ การกระทำของเธอนั้นไม่เหมาะไม่สมไม่ควรไม่ใช่กิจของสมณะดูพระพุทธเจ้าตำหนิ ท่านจะเถียงยังไงท่านกำลัง ป้องเพียงแค่ว่าผมเทศนาตามความจริงท่านก็จะมาไล่บี้ผม <laughs> ผมกลัว ไม่กลัว หนึ่งผมไม่ได้บวชหาเงินครับสองผมไม่ได้ยึดติดเลย ถึงแม้ผมสึกวันไหนผมก็ยังพูดต่ออยู่ดี ผมก็จะบรรยายเรื่องนี้อยู่ดีครับเพราะอะไรความจริงมันคือความจริงพระสัทธรรมคำสอนแสดงให้เห็นว่าพระภิกษุในวันนี้เนี่ยเศรษฐีหัวล้านวันนี้เนี่ยไม่เอาวินัยบัญญัติจริงๆทั้งที่ผมพูดเนี่ยคือวินัยบัญญัติถ้าหากคุณเป็นสมณะในธรรมวินัยคุณควรสาธุการครับ ไม่ใช่คุณเข้ามาเบาได้เบาท่าน เรื่องอะไรอ่ะ การประกาศพระสัทธรรมคำสอนกลายเป็นว่าต้องสั่งให้หยุดสั่งให้เบาหยุดได้หยุดเบาได้เบา มีที่ไหนเขาทำกันพระสงฆ์องค์สามเณรมีหน้าที่ประกาศพระสัทธรรมคำสอนไม่ใช่เหรอ ใช่ไม่ใช่ ตายแล้ววิธีคิด เศรษฐีหัวล้านในบ้านเรา มันถึงไม่แปลกใจไง พระองค์บอกว่าการที่พระภิกษุรับเงินรับทองเนี่ยมันเกิดกิเลสพอเกิดกิเลสแล้วทำให้ความตั้งอยู่แห่งพระสัทธรรมนี่มันเปลี่ยน